ปิดท้าย CSiteFocus พิกัดข่าววันนี้ค่ะ คุณผู้ชมชวนดูการรายงานจากพิกัดหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะคะ เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เรียกว่าให้กำลังใจกันสำหรับคนที่ท้อพ่อค้าแม่ขายต่างๆที่หาทางออกไม่ได้นะคะ กลุ่มนี้ค่ะเขาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารนิศานาฏนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านกุ่มที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชม คุณสันติโฉมยงนะคะ ปักหมุดเล่ามาบอกว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำยอดขายวิสาหกิจชุมชนที่นั่นแบบลดฮวบเลยค่ะ จากก่อนหน้านี้เคยไปออกบูธจัดแสดงสินค้าตอนนี้แหมทำไม่ได้ ก่อนหน้านี้เคยมีทัวร์มีคณะต่างๆเข้ามาดูงานแล้วซื้อสินค้าออกไปด้วย ก็เข้ามาไม่ได้ค่ะ คนที่เข้ามาเรียนรู้ก็หายเกลี้ยงกันหมดนะคะ กลุ่มนี้เขาก็เลยปรับตัวกระโดดเข้าไปสู่ตลาดออนไลน์ค่ะ ทดลองกันง่ายๆเลยถ่ายภาพสินค้า เขียนแคปชั่นโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ขายอาหารแปรรูปอย่างที่เห็นในภาพ เชื่อไหมคะ ตอนนี้ซอสผัดไทย น้ำจิ้มข้าวมันไก่ น้ำจิ้มสุกี้ ไปจนถึงน้ำจิ้มปิ้งย่างนี่ส่งขายกันถึงต่างประเทศนะคะ ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยจากสำนักงานสาธารณสุขและส่งเสริมเรื่องของการตลาดการส่งออกแบบออนไลน์จากกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไม่ไกลกันเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นเดียวกันนะคะ ชวนไปต่ออีกชุมชน ที่นั่นก็หันมาเรียนรู้แล้วก็กระโดดเข้ามาสู่ตลาดออนไลน์เหมือนกัน แล้วใครจะไปนึกคะคุณผู้ชมกะลามะพร้าวเพื่อสุขภาพจะขายดิบขายดีในตลาดออนไลน์นะคะ ทีแรกพี่ๆวิสาหกิจชุมชนตากะลาเพื่อสุขภาพที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่าก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะขายดีขายได้ แต่พอขายจริงๆอ้าวออนไลน์ทำยอดขายไปต่อได้ แต่ก่อนค่ะ ที่นี่เขาไม่ต้องพึ่งออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาเรียนรู้เขาเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญา แต่พอโควิดมาแหมก็ต้องใช้ช่องทางออนไลน์ในการช่วยอนุรักษ์ส่งต่อความรู้และสร้างรายได้เราลงพื้นที่ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสันติโฉมยงค่ะ
ไว้สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเขย่งส้นเท้าขึ้นเลยนะคะฮึบ
ย้อนกลับไปก่อนที่โควิดจะเข้ามานะครับ สินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตากะลาเพื่อสุขภาพจังหวัดพระนครศรีอยุธยากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ มีทั้งคนเข้ามาศึกษาดูงาน มีงานจัดแสดงสินค้า จนทำให้กะลามะพร้าวที่เป็นวัตถุดิบสำคัญขาดตลาด ต้องสั่งมาจากพื้นที่อื่นเพื่อสต็อกไว้รอลูกค้าสั่งจอง แต่พอโควิดระบาดนะครับ ทั้งการดูงานก็ถูกยกเลิก การแสดงสินค้าก็งดจัด และยอดสั่งจองก็หาย ทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ต้องปรับตัว หัดขายของผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์กันนะครับ
โควิดเนี่ยนะคะ กระทบกระเทือนด้านอาชีพอย่างแรงเลยนะคะ หรือก็จะไปพบปะลูกค้าอย่างเงี้ย เป็นผลกระทบอย่างแรงเลย อย่างทัวร์เนี่ยเคยมาก็ไม่มา ลูกค้าที่เคยมาเป็นรถตู้ที่มาที่บ้าน ก็ไม่มีมาค่ะ ก็ใช้ขายทางเน็ตให้ลูกสาวช่วยค่ะ แล้วก็ให้หลานไป อันนั้นก็คือไป present ทีเดียวก็ถ่ายรูปไปให้ลูกค้า ก็พออยู่ได้ละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณหมอขยับไปเรื่อยๆเหนื่อยนะคะท่านี้
เนื่องจากต้องเว้นระยะห่างทางสังคม
ขย่งข้างนึงค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจจึงให้สมาชิกผลิตสินค้าอยู่ที่บ้านนะครับ
เจ็บจี๊ดนึงค่ะ
โดยทางกลุ่มก็ช่วยกันถ่ายทอดความรู้ให้ลูกหลาน
แล้วโล่งมันจะบอกว่า
ที่นอกจากลูกหลานจะได้เรียนรู้ภูมิปัญญานี้แล้ว ก็ยังจะนำไปผลิตเป็นสื่อ ส่งต่อให้กับคนในชุมชนอีกที สันติโฉมยง
เก่งก่อนอ่าแล้วขึ้น
นักข่าวพลเมือง รายงาน
บิดให้สุดเลยค่ะ เราจะได้ช่วงนี้ เนี่ย จะได้เส้นเอ็นข้างในได้ยืดอะค่ะ เหมือนนักฟุตบอลที่จะลงสนาม
แหมไม่ใช่แค่ขายสินค้านะคะ แต่ว่าบอกท่าออกกำลังกายช่วยยืดเส้นประสาทไปด้วยนะคะ สนใจไหมคะ คุณวันวิสาคุณธีรเดชคะเขาซื้อขายง่ายมากเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะไป search อินเทอร์เน็ต ใช้คำว่าวิสาหกิจชุมชนตากะลา
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลให้พร้อมสรรพเลยค่ะ
มีเก็บเงินปลายทางไหมครับ
มีสิคะ
อ๋อมีนะฮะ
คุณสนใจนะคะ ปวดเมื่อยบ่อย
<chuckles>
เหมาะกับคุณธีรเดชค่ะ
ครับ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ